สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอดาด้านะคะ ฝ่ายวิชาการ iTAC เครือเวทโปรดักต์ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตาม ASF The Series นะคะ มาตรการเร่งด่วนกรณี ASF เข้าสู่ฟาร์มค่ะ สำหรับ EP9 นี้นะคะ เราจะพูดถึงอาหารแล้วก็น้ำเป็นสิ่งที่เข้าปากหมูโดยตรง เราจะมีการฆ่าเชื้อ ASF ได้อย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
อาหารและน้ำก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆนะฮะห้ามปนเปื้อน ASF เด็ดขาดนะครับเราจะต้องทำการฆ่าเชื้อ แต่กระบวนการฆ่าเชื้ออาหารและน้ำเนี่ยต้องอาศัยนะฮะอุปกรณ์ในวิธีการที่ต้องดูตั้งแต่อย่างการรับเข้านะฮะกระบวนการและการขนส่งก่อนที่มันจะถึงปากหมูนะฮะ อาหารมันก็สามารถฆ่าเชื้อ เรามีวิธีการฆ่าเชื้ออาหารหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ความร้อน ASF ก็ตายได้ด้วยความร้อนนะฮะหรือใช้เป็นยาฆ่าเชื้อหรือสารเคมีก็ทำได้ กลุ่มยาฆ่าเชื้อหรือสารเคมีที่สามารถที่จะเอามาใช้กับอาหารได้ หรือจะเป็นพวกสารเสริมต่างๆ ที่อาศัยเข้าไปเพื่อเป็นการ inactivate หรือเป็นการลดในเรื่องของ action ของตัวเชื้อต่างๆ ก็สามารถเสริมเข้าไปในตัวอาหารได้เลยนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่จะต้องให้ระวังก็คือกระบวนการขนย้าย ซึ่งบางทีเราผลิตมาเนี่ยการรับเข้าทุกอย่างผลิตมาปลอดเชื้อแล้ว แต่การขนย้ายถ้าเราไม่ concern เรื่องการเคลื่อนย้ายรถในต่างๆพวกนี้นะฮะมันอาจจะมีการปนเปื้อนระหว่างขนย้ายได้เหมือนกัน งั้นการเคลื่อนย้ายหรือขนส่งอาหารก็ต้องเป็นระบบปิดนะรถที่ขนส่งก็เป็นระบบปิดนะฮะต้องมีการฆ่าเชื้อทั้งภายในและภายนอกด้วยนะฮะภายนอกเราใช้ยาฆ่าเชื้อได้อยู่แล้วส่วนภายในฆ่าเชื้อยังไงก็ใช้ห้องอบลมร้อน ซึ่งอาจจะมีการกล่าวใน EP ถัดไปนะครับ ส่วนเวลาเราจะรับเข้ามาในส่วนของตัวฟาร์ม ก็ต้องมีการฆ่าเชื้ออีกหนึ่งรอบที่หน้าฟาร์มนะฮะและการเคลื่อนย้ายตัวอาหารก่อนที่จะเข้าไปที่โรงเรือนนะฮะถ้าเป็นระบบปิดได้เช่นเป็นไซโลเป็น auto feed หรือถ้าเป็นแบบ feed conveyor ส่งผ่านเข้าไปเลยเข้าไปถึงตัวปากหมูเลยได้ยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีอาจจะมีไซโลอยู่หน้าโรงเรือน อาจจะต้องมีการคลุมมุ้งนะฮะเพราะการโหลดอาหาร ในแต่ละมื้อที่จะเข้าไปในโรงเรือนก็เป็นจุดเสี่ยงอันหนึ่งนะครับอาหารปลอดภัยจริง แต่เวลาขั้นตอนการโหลดอาจจะมีการปนเปื้อนได้งั้นแก้ไขโดยการติดมุ้ง แล้วก็ให้อยู่ในโซนของ safety zone นะฮะที่จะเข้าไปในโรงเรือนนะครับ ส่วนตัวน้ำนะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก เพราะน้ำเนี่ยนะฮะถ้ามีเชื้อ ASF แม้เพียงนิดเดียวนะฮะก็อาจทำให้หมูนะแสดงอาการและป่วยได้เลยนะฮะ น้ำเนี่ยนะฮะไม่ว่าเราจะใช้น้ำจากแหล่งไหนก็ตามแต่นะฮะว่าจะเป็นบาดาลผิวดิน ใต้ดิน หรือจะเป็นการผันน้ำจากน้ำใช้จากบ่อไบโอแก๊สบ่อสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่มีการบำบัดแล้วกลับมาใช้ ทุกกระบวนการและทุกแหล่งนะฮะจะต้องทำการฆ่าเชื้อก่อนนะฮะวิธีการฆ่าเชื้อน้ำที่มีประสิทธิภาพมันก็มีด้วยหลากหลายวิธีนะฮะแต่วิธีที่นิยมกันมากๆ ก็คือการใช้ตัวสารเคมีก็คือตัวคลอรีนนะครับแต่คลอรีนตัวไหนล่ะถึงจะมีประสิทธิภาพดีที่สุด และปลอดภัยกับคนและหมูมากที่สุดนะฮะและไม่กระทบต่อการกินน้ำได้ของตัวสุกร อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งใน criteria ในการพิจารณาการใช้ตัวสารเคมีหรือตัวคลอรีนนั้นด้วยนะครับคลอรีนน้ำคลอรีนผงใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ต้องใช้ในปริมาณที่สูงมากนะฮะอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการกินได้นะฮะหรือ เขาเรียกว่าอะไรกระบวนการในเรื่องของการใช้นะฮะหรือต้นทุนนะฮะอันหนึ่งที่ผมแนะนำนะฮะก็คือตัวคลอรีนไดออกไซด์ ภาพในระดับความเข้มข้นที่ไม่สูงมาก และตัวหมูเองก็สามารถกินน้ำได้โดยไม่กระทบการกินและถ้าใช้ไปนานๆนะฮะมันสามารถที่จะจัดการเรื่อง biofilm ได้ด้วยตัวคลอรีนออกไซด์นะฮะตัวนี้นี่นะฮะก็การออกฤทธิ์ของมันเนี่ยก็คือมันออกฤทธิ์ที่ตัวไม่ใช่แค่ตัวคลอรีนอิสระของมันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือมากกว่าคลอรีนน้ำคลอรีนผงเนี่ยประมาณ 2-3 เท่านะและตัวมันเองนี่มีความเสถียรมากกว่าตัวคลอรีนน้ำคลอรีนผงมากกว่า 2-3 เท่า และเราสามารถที่จะเอามาใช้นะฮะในรูปแบบของที่เป็นของเหลวก็ได้นะหรือเป็นแบบแก๊สนะฮะซึ่งมีสารประกอบ 2 ตัว 3 ตัวยิงเข้าไปในระบบ และมีความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงกลิ่นค่อนข้างจะน้อย และการฆ่าเชื้ออื่นๆเราทำได้ไหมต้องพิจารณาตามหน้างานนะอาจจะเป็นตัวโอโซนนะฮะ UV ต่างๆนะฮะแต่เวลาเราเอามาติดตั้งหน้างานต้องมี ระบบหรือการอุปกรณ์ที่จะต้องมาคำนวณการใช้ให้มันถูกต้องนะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ ASF The Series EP นี้ค่ะ EP หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ